สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาอยู่กับทีมงานรถดำรถแมคโครนะคะ ตอนนี้ก็มาอยู่หน้างาน โอ้แดดนี่ร้อนมาก สวัสดีค่ะพี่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  FC นะคะ นี่ก็มาอยู่หน้างานรถแมคโครนะคะ นี่ก็มาดูกัน ตอนนี้รถก็กำลังจอดรอเขาเอาดินเนาะ แดดร้อนมากเลยไม่ได้เอาหมวกมา ไปทำธุระเลยก็แวะมาเยี่ยมชมพี่ๆเขานะคะ นี่สุดยอด สุดยอด โอ้โหโอ้โหโอ้โห เด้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  เฮ้ย จริงจริงจริงๆของแท้ ของแท้ ของแท้ ของแท้ทีมงานเนี่ย สุดยอด ของแท้แล้วหนุ่มๆรถดำเขาว่าหนีเมียไปเที่ยว มันจริงไหม นี่ หนุ่มล้อหนุ่มล้อ คนก็ล้อ คน เอ้ยไม่ใช่ คนก็ล้อรถก็ล้อ <laughs> เฮ้ย ตอนนี้ร้อยอ้อย เวลาไม่มีกล้องนี่ โอ้โห แรงควันน้ำปี มา เดี๋ยว วัยรุ่น 5G นะคะ ขนาดเกียร์ยังเลียพัง เสียงว่า โอ้โหนับภาษาอะไรกับไอติม นี่ มาแล้ว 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 พุ่งขึ้นเลย เอาสิ เอาสิ รถสวย คนขับรอ ไปครับ ต้องยกให้คันนี้ รถเขาแรงอยู่แล้ว โอ้โหเร่งไม่เร่งเร่งไม่เร่งดูจากควัน โอ้โห ลงมาดูจากดินหน้างานนะคะ วันนี้พี่ เฮียวตักหรือเปล่า ใส่ดินยังไงให้โลกจำ ทยอยกันลงมานะจ๊ะ ก็ถือว่าไม่ไกลนะคะ ก็ไปไม่ถึง10 นาที ทยอยกันเข้ามา ไปกันครับ ไปกันครับ โอ้โห ดูควันนะครับ ดูควันนะ ฟิว ชอบแท้ๆ รถดำนะคะก็ทยอยเข้ากันมาเรื่อยๆนะคะ แมคโครนี่ก็ไม่ได้หยุดเลยแหละพี่น้อง รถร่วมหลายคันเนาะค่ะ ทางนี่ไม่ต้องพูดถึงอะ ทางนี่มุ่นหมดแล้ว เป็นยางเก้าวิ่งเนาะค่ะ ยางแปดมีไม่กี่คัน ยางแปดมีสองคันหรือเปล่าที่เขามาดู นอกนั้นมีเป็นยางเก้าหมดเลยยางพัน มาดู เอ้า ไม่พอใจ พอใจเอาเลย อัดไปแบบเต็มที่ ไปครับ วัยรุ่น พี่ๆรถดำ เอาครับ ขึ้นได้ไหม แมคโครต้องช่วยแล้ว ไม่ต้องเร่งเครื่องมากมาย คันนี้เครื่องแรงอยู่ วันนี้ไม่ได้เตรียมพร้อมอะไรมาเลยค่ะ ใจพร้อม กายพร้อม หมวกไม่พร้อมก็ลงมาได้นะคะ แมคโครนี่เป็นไรยังอืดๆเนาะ สงสัยต้องหาน้ำลงคอแล้วนี่ โอ้โห พุ่งออกซะ ว่าไง นิ่มๆนะ ถ้าไม่มีกล้องนะคะ แรงกว่านี้นะคะ ช่วงนี้แมคโครก็จะได้พักแล้ว รถเข้าไม่ทัน สงสัยใกล้เที่ยงแล้วค่ะ รถ